นะครับเพื่อนๆช่องทัวร์กุ๊กไก่ไปไหนไปกันนะครับ วันนี้เราก็ทำเป็น vlog เหมือนเดิมนะครับ อาจจะไม่ได้มี พาไปดูรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็ เที่ยวชมวิวรอบๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สำนักสงฆ์นะครับ เขาพระครูนะครับ ศรีราชาชลบุรีนะครับ เห็นขึ้นในเฟซหลายครั้งแล้ว ก็ พอดีผ่านมา ทำธุระแถวๆนี้พอดีก็เลยได้มีโอกาสมาเดี๋ยวลองติดตามดูกันนะครับ
อานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุม อานุภาเวนัส
หลวงพ่อทันใจ
ตลอดกาลนานเทอญ
จุดชมวิวนะครับบนสำนักสงฆ์นะครับ
สา
สวยมาก
ธุ
มองเห็นทะเลเลยอยู่ตรงนู้น เห็นไหมครับ
เปิดโรงทานด้วยลูกชิ้นนะโยมนะไปทานได้เลยนะขอให้ร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไป
ตรงนี้นะครับเป็นจุดอธิษฐานนะครับมณีนาคราชนะครับ นี่ เราก็มาท่องคาถาตรงนี้ก่อนนะครับอะมุหะ กะสุภุนายาคานะครับแล้วก็อธิษฐานแล้วก็รูปลูกแก้วนะครับสวยมาก ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นเก่านะครับ สำนักสงฆ์ยอดเขาพระครูนะครับ ชื่นชอบคลิปฝากทุกท่านกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับขอบคุณครับ